ธนาคาร สถาบันการเงินใหญ่ๆ
อืม
หลายแห่งก็อยู่นั่น
ค่ะ
นะครับมันก็ไอ้นี่เฉพาะที่เห็นชัดๆแหละ
อ่า
ว่ามันมันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงมันจะต้องมีการขยับตัวอะไรกันมากมายพอสมควร
อืม
แต่ว่าด้วยเหตุนี้ครับมันทำให้เกจิข้างสังเวียน
อืม
คือคุณชุติมาต้องเข้าใจว่าเรื่องแบบนี้เกจิเยอะ
ค่ะ
นะฮะ คนแสดงความเห็นไอไอเราเนี่ยไม่ไม่ใช่เกจิ
อ่า
เราพวกเกเร
<laughs>
คือชอบแสดงความเห็นกับเขาด้วยเนี่ย
ค่ะ
แต่เกจิข้างสังเวียนเนี่ยก็วิเคราะห์ว่า ยังไงก็ตามเนี่ย ฝ่ายผู้มีอำนาจมีพลังต่างๆคงจะต้องทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เกิดการแยกตัวไปได้
อืม
นะอย่างน้อยพวกสถาบันการเงินการธนาคารอะไรต่างๆก็อาจจะยื่น ส่งเสียงกดดัน
อ
นะฝ่ายที่เขารณรงค์บอกว่าอย่าแยกกันเลยเนี่ย
ืม ค่ะ
บางคนเขาถึงขนาดพูดเลยว่าเอาถ้าสกอตแยกไปเนี่ยก็จะไม่ให้สกอตใช้สกุลเงินปอนด์
อ่า
ของอังกฤษอีกต่อไป
ก็ยกเลิกไปเลยสำหรับเงินปอนด์
นะอย่างเงี้ย
ไปหาค่าเงินใหม่ใช้
ครับธนาคารบางธนาคารก็บอกว่าจะย้ายฐานทางการเงินออกมาหมด
อืม
นี่นะครับเกจิข้างสังเวียนที่บอกว่าไม่น่าจะแยกกันได้เนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีความเห็นว่าการกดดันแบบนี้ น่าจะได้ผล
อืม อืม
แต่ว่าเกจิมันก็มันมันมีทั้งสองเกนะครับ
ค่ะ
คือเกที่ว่าแยกได้ก็มี
ค่ะ
เกที่บอกว่าแยกไม่ได้ก็มีอ่าก็มี
เออ ค่ะ
เกที่บอกว่า แยกได้เนี่ยนะ
ค่ะ
เขาบอกว่า สกอตแลนด์จะไม่กังวลเรื่องพวกนี้
อืม
แม้ว่าการเป็นประเทศขึ้นมาใหม่ในสหภาพยุโรปหรือ อี ยู เนี่ยไม่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ
ค่ะ
คือถ้าพรุ่งนี้สกอตแยกได้เนี่ยสกอตแลนด์ก็จะต้องเป็นประเทศใหม่ซึ่งต้องไปสมัคร
อืม อืม
เข้าเป็นสมาชิกของ อี ยู ใหม่
อืม ค่ะ
คือมันจะไม่ได้โดยอัตโนมัตินะฮะ
อ่า
แล้วเขาก็ว่ากันว่า อังกฤษอาจจะอาจจะเล่นเกมขวางหรือเปล่า
อ
อันนี้ไม่ทราบ
ืมค่ะ
หรือประเทศอื่นที่กำลังจับตามองเหตุการณ์วันพรุ่งนี้ด้วยใจระทึกเช่นประเทศสเปน
ค่ะ
เพราะสเปนจะมีแบบนี้ด้วยฮะ
อืม ลักษณะคล้ายกัน
ครับในราวเดือนพฤศจิกายน
ค่ะ ค่ะ
คือที่สเปนเนี่ยครับคุณชุติมาฮะ
อืม ค่ะ
ผมเองเนี่ยก็ต้องพูดนะท่านผู้ชมใหญ่ช้านะครับ
ค่ะ
ไม่เคยไปฮะ
<laughs>
แต่ว่า อธิบายให้ฟังอย่างนี้
ค่ะ
สเปนเนี่ยนะฮะมันก็ผมจะยังไงเดียฮะก็เอาเอาเอาทีมฟุตบอลก็แล้วกันคุณหูคนไทยหน่อย
อืม ค่ะ
นะเมืองหลวงของสเปนก็มาดริด
อืม
ทีมดังก็เรอัลมาดริด
เรอัลมาดริด
อ่านะฮะ
ค่ะ
ส่วนอีกทีมหนึ่งเนี่ยดังไม่แพ้กันบาร์เซโลนา
อืม
ไอ้นี่แหละครับ ในประเทศสเปนเนี่ยมันมีแว่นแคว้นอยู่แคว้นหนึ่งมีพื้นที่ขนาดใหญ่มีความเจริญไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเขาเรียกแคว้นคาตาลัน
ค่ะ อืม
แคว้นคาตาลันเนี่ยมีเมืองบาร์เซโลนาเนี่ยครับเป็นเมืองหลวง
อืม ค่ะ ค่ะ
ในปลายปีนี้เขาจะโหวตกันเหมือนกัน
อืม
ว่าคาตาลันจะอยู่หรือไป
ก็คืออยากเป็นเอกราชเหมือนกัน อยากแบ่งแยกดินแดนเหมือนกันนี่แหละ
จากสเปน ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบรรดาเกจิข้างสังเวียน
ค่ะ
ก็บอกว่าถ้าเกิดสกอตแลนด์ลงแยกได้วันพรุ่งนี้เนี่ย
อืม
ประเทศที่เขากำลังบอกว่าอ้าว ถ้าผมนี่แยกได้
อืม
มันจะเป็นแรงกระตุ้นให้กับชาวคาตาลันหรือเปล่า
ค่ะ
จะเป็นแรงกระตุ้นให้กับชาว หลายๆประเทศที่กำลังจะมีการทำเรื่องนี้หรือไม่
อืม
ก็อาจจะขวางสกอตแลนด์
อืม
ไม่ให้เข้าไปเป็นสมาชิกของ อี ยู ได้โดยง่าย
อ๋อ
เพื่อที่จะให้บรรดาประเทศอื่นๆไปเห็นว่าเห็นไหมล่ะ
ค่ะ
แยกไปแล้วโอ้โหล้มลุกคลุกคลานอีนุงตุงนาง
มันเป็นยังไง
จากที่อยู่กันดีๆนะเป็น อี ยู เป็นอะไรเนี่ยมันก็พออยู่กันได้
อืม
นี่นี่เขาวิเคราะห์ผมไม่ได้พูดเองนะ
เรียก เรียกว่าการบอยคอตไหมคะ
ก็คงจะไม่ถึงขั้นนั้นน่ะเพราะว่าการแยกออกไปแบบประชามติเนี่ย
อืม ก็มีความเป็นประชาธิปไตย
ใช่และมันชอบธรรม
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะใช้เกมทางการเมืองเกมทางเศรษฐกิจเกมทางอะไรต่างๆซึ่งประเทศที่แยกตัวไปใหม่อย่างสกอตแลนด์เนี่ยแน่นอนอยู่ๆมันจะแข็งแรงขึ้นมาโดยอัตโนมัติเป็นไปไม่ได้เขาต้องใช้เวลา
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่า ระบบการเงินการคลังระบบภาษีระบบอะไรต่อมีอะไรมันต้องเอามา มาทำกันใหม่หมดอะ
ค่ะ
งานความมั่นคงงานอะไรที่รัฐบาลอังกฤษเขาเคยรับผิดชอบเขาเคยทำไว้เนี่ย
ค่ะ อืม
สกอตแลนด์ก็ต้องเอามาทำเอง
ค่ะ
อะอย่างนี้เป็นต้น ก็ หลายฝ่ายก็ยังมีข้อสังเกตแตกต่างกันอยู่
อืม ค่ะ
ผมก็เอามาประมวลให้กับท่านผู้ชมได้รับฟัง
อืม
เราจะได้เข้าใจว่า สังคมโลกเนี่ย
ค่ะ
แม้ว่าในโลกประชาธิปไตย
ค่ะ
อย่างกลุ่มประเทศในเครือจักรภพหรือว่าในสหภาพยุโรปก็ตาม
อืม
มันมีความเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
สังคมมนุษย์มันจะไม่หยุดนิ่งนะ
อืม
มันจะไม่ใช่หมายความว่า อยู่กันแบบนี้
อืม
แล้วก็จะแบบนี้เรื่อยไป
ไปตลอดไป
ชั่วกาลประวัติศาสตร์ไม่ใช่ มันไม่เหมือนความรักของไอ้ขวัญกับไอ้เรียม นะครับหรือว่ามันไม่เหมือนกับเทพนิยายใดๆ
ค่ะ
เพราะว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคม
อืม
แล้วมนุษย์เนี่ยอยู่กับการเรียนรู้ อยู่กับการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
อยู่กับการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา
อืม
ในสังคมประชาธิปไตยก็ยังมีความเปลี่ยนแปลงทางสังคมเป็นสัจจะนิรันดร์
ค่ะ
ฉันใดฉันนั้นเช่นเดียวกันในบางประเทศก็จะมีความเปลี่ยนแปลงทางสังคมอย่างเป็นสัจจะนิรันดร์
อืม
แล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางที่มันเป็นประชาธิปไตยมันจะเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยอย่างแท้จริงไม่มีทางผิดไปจากนี้
ค่ะ อืม ที่น่ายกย่องเชิดชูก็คือประเทศที่เขามีความเป็นประชาธิปไตยก็คือเขาจะเคารพในสิทธิ์ของแต่ละคน คือทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเท่าเทียมกัน อย่างสเปนที่ได้มีการหยิบยกมาเปรียบเทียบให้เห็น
ครับ
สกอตแลนด์ก็หยิบยกเปรียบเทียบมาให้เห็น คือประเทศเหล่านี้เขาสามารถพูดคุยในเรื่องเช่นนี้ได้ แต่บางประเทศกลับพูดไม่ได้
ก็ มันอยู่ในบางสถานการณ์
อืม
แล้วผมเชื่อว่าถ้าหากเราทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญกับการเรียนรู้
ค่ะ
ให้ความสำคัญกับการค้นคว้าศึกษาเปรียบเทียบ
อืม
ปรากฏการณ์ทางการเมืองในทุกมิติ
อืม
ในหลายๆมุมของโลกเนี่ยนะ
ค่ะ
เราก็จะเกิดความเข้าใจมิติทางการเมืองในบ้านเมืองเราในสังคมเราได้มากขึ้น
อืม ค่ะ
นะเมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าแยกได้ก็จะราวๆที่ผมพูดนะนะ
ค่ะ
แต่ถ้าแยกไม่ได้
อ่า
ก็เรียบร้อยเหมือนเดิมครับ
<laughs>
คือก็จะอ่าอยู่กันเหมือนเดิม
ก็อยู่ที่เดิม แค่นั้นไม่มีอะไรมาก
ครับก็จะเป็นประเทศที่สกอตก็มีรัฐบาลท้องถิ่นนะแต่ว่าบริหารเรื่องสำคัญเรื่องหลักเรื่องความมั่นคงงบประมาณภาษีต่างๆก็โดย
ค่ะ อืม
รัฐบาลกลาง
แต่ไฟนี้ก็อาจจะลุกขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งได้ไม่ใช่ไหมคะสำหรับในการลงประชามติ
ครับ เป็นไปได้ แต่ว่าคงคงอีกยาวนานเพราะก็ถือว่าได้มีการทำประชามติ
อ๋อ เคลียร์กันไปละ
อ่าโดยพี่น้องชาวสกอตแลนด์ทั้งหลายจบไปแล้ว
อื
เพราะฉะนั้นอยู่ๆสามปีห้าปีข้างหน้าจะมาประชามติกันใหม่เนี่ยคงจะคงจะไม่ใช่
ม
นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งต้องขอแสดงความชื่นชมก็คือว่า ความเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนๆนะ ตีกันตายเยอะครับเชื่อผมนะฮะ
อืม
เอาอย่างง่ายๆอย่างที่ผมเล่าเรื่องขบวนการ ไอ อาร์ เอ
ค่ะ
นะฮะ Irish Republican Army
อืม
ของไอร์แลนด์เนี่ยโอ้โหกว่าที่เขาจะ
ค่ะ
เสร็จเรื่องเสร็จราวกันเนี่ย หลายชีวิตกองพะเนินเทินทึก
อืม
นะครับ แต่ว่าเที่ยวนี้สกอตแลนด์เนี่ย ยังยังไม่มีความรุนแรงนะฮะ
ค่ะ
แล้วทุกอย่างเนี่ยมันเดินไปตามวิถีทางประชาธิปไตย
อืม
แม้ว่ามันจะมีเกมมีลูกวิชา
แต่เขาก็ใช้ความคิดต่อสู้กัน
นั่นนะฮะมันมันสวยงามครับ
ค่ะ
สังคมใดก็ตามนะครับถ้าหากว่ามีการต่อสู้หักล้างกันด้วยเหตุผล
อืม
ภายใต้หลักการที่ถูกต้องชอบธรรมเนี่ย
ค่ะ
มันจะเดินไปทางไหนเนี่ยทุกคนรับได้
อืม อืม
แล้วผู้คนที่กำลังเฝ้ามองอยู่เนี่ย
ค่ะ
ส่วนตัวผมเนี่ยนะ
ค่ะ
ผมชื่นชมบรรยากาศแบบนั้น ที่สกอตแลนด์
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าผมเนี่ยมีความเป็นคนไทย
ค่ะ
ผมจะชื่นชมบรรยากาศในสกอตแลนด์ในเครือจักรภพอย่างไรเนี่ย
อืม
ผมก็ยังยืนยันว่าประเทศไทยก็เป็นประเทศของเรา ที่มันให้ความอบอุ่นมันให้ชีวิตมันให้อดีตให้ปัจจุบันให้อนาคตกับเรา
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนรู้จากทั่วทั่วทุกมุมโลกนะครับ
อืม
แล้วก็เอามาช่วยกันปลูกเอามาช่วยกันสร้าง
ค่ะ
เอามาช่วยกันทำ
อืม
ในประเทศไทยเนี่ย ให้มันมีความแข็งแรงให้มันได้รับการยอมรับจากนานาอารยประเทศนี่
ค่ะ
ให้ได้
อืม
สำคัญคือว่ามันต้องคิดสร้าง
อืม
อย่าคิดทำลายกัน อย่าคิดเข่นฆ่ากัน
อืม ค่ะ
อย่าคิดที่จะใช้ ความรุนแรง
อืม
ระหว่างกัน
ค่ะ
นะฮะ
คิดสร้างแต่อย่าคิดทำลายซึ่งกันและกัน อันนี้ก็น่าจะนำมาเปรียบเทียบได้นะคะ
ครับ
ในโซนของประเทศที่อยู่ในโซนแถบตะวันตกนะคะ นำอาจจะนำมาเปรียบเทียบเป็นวิวัฒนาการก็ได้ เปรียบเทียบนำมาในโซนของภูมิภาคเอเชียได้ด้วยนะคะ เปรียบเทียบซึ่งกันและกัน ประเทศแต่ละประเทศจะได้มีความเป็นประชาธิปไตย พัฒนาให้เพิ่มมากขึ้นเทียบเท่ากับนานาอารยประเทศที่เขามีประชาธิปไตยแล้ว
ครับ
นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ก็ต้องเฝ้ารอติดตามกันดูว่าในวันพรุ่งนี้นะคะ สิบแปด กันยายนนั้นการหยั่งเสียงการลงประชามตินะคะของสกอตแลนด์นะคะที่จะแยกตัวออกมาจากอังกฤษเวลส์แล้วก็ไอซ์แลนด์เหนือนั้นจะออกมาเป็นในลักษณะรูปแบบใด ถ้าแยกได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แยกไม่ได้ก็อยู่ที่เดิมนะคะ
ครับ นะถ้าแยกไม่ได้ <laughs> ก็ก็ถ้าแยกไม่ได้อธิบายง่ายมาก
ค่ะ
ก็คือว่าอย่างเก่าฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าแยกได้มันก็จะเป็นอย่างที่อย่างที่ผมนั่งอธิบายมาเกือบชั่วโมงเนี่ยนะฮะ
อ่าค่ะ
ให้ให้เห็นคือคือไม่งั้นพรุ่งนี้เนี่ยท่านผู้ชมเปิดโทรทัศน์มาดูรายงานข่าวเนี่ย
ค่ะ
บางทีอาจจะลืมๆไปแล้วหรืออาจจะไม่เข้าใจแล้วว่าเฮ้ยมันไปไงมาไงแต่ถ้าฟังคืนนี้ผมว่าอย่างน้อยก็พอมีต้นทุน
อืม ค่ะ
ในการจะตามข่าววันพรุ่งนี้
อืม ค่ะ
ทีนี้เรานั่งคุยกันอาทิตย์หนึ่งสี่วันเนี่ยคุณชุติมาผมผมขอเสนอกติกาอย่างนี้ดีไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือเนื่องจากว่าผมก็ พูดเรื่องอะไรเนี่ยก็พยายามจะ ให้มันสบายใจกันทุกฝ่าย
อืม
คนอื่นสบายใจไม่สบายใจไม่รู้แต่ผมอยากให้คนทำงานในสถานีนี่สบายใจ เดี๋ยวบอกว่าณัฐวุฒิมานั่งพูดได้ไม่กี่วันแล้วก็มัน อื้ออึงกันไปหมด
หลายครอบครัวนะคะ เบื้องหลังในการทำงาน
นั่นนะฮะก็เอาอย่างนี้ดีกว่าท่านผู้ชม
ค่ะ
อยากให้พูดเรื่องอะไร
อืม
อ่านะฮะ วรรณกรรมวรรณคดี
อ๋อ
นะครับหรือว่าเรื่องการเมืองในภาพกว้างๆนะครับหรือเรื่องอะไรที่คือการเมืองในประเทศไทยเนี่ยยังไงก็พูดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันมันปฏิเสธไม่ได้แล้วมันเราอยู่กับสถานการณ์นี้อยู่ตรงนี้
อืม ค่ะ
แต่เรื่องที่มันจะเป็นความรู้ในรอบๆด้านมากขึ้นไปอีก
ค่ะ
เพื่อที่จะได้คิดเชื่อมโยงเรียนรู้ศึกษาเปรียบเทียบให้มันเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง
ค่ะ
กับประเทศไทยมากขึ้นเนี่ย
อืม
ก็ลองแนะนำกันมาอ่าผมก็ไม่ได้เป็นพหูสูตรไม่ได้เป็นผู้รู้อะไรมากมายแต่ว่าพร้อมที่จะไปทำการบ้านมาเล่าให้ฟัง
อืม ค่ะนะคะ
ครับ
จะได้มีความเข้าใจตรงกันนะนะคะ เพียงแค่คุณผู้ชมทางบ้านนั้น ร่วมกันแสดงความคิดเห็นผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะคะ ทักทายกันมาได้สำหรับแขกรับเชิญประจำรายการในวันนี้นะคะ คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนั่นเองนะคะ หรือว่าใครที่มีเบอร์โทรทางพีซทีวีก็สามารถที่จะโทรมาแสดงความคิดเห็นผ่านทาง พีซทีวีได้ด้วยนะคะ หมดเวลาแล้วสำหรับรายการเข้าใจตรงกันณประจำวันนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนนะคะ ดิฉันชุติมากุมารและคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ